กราบสวัสดีครับ คุณผู้ชมครับ พบกับช่องยอดชายอินดี้ครับมื้อนี้คิดอยากกินปลาเผา ซื้อปลามาสองตัวปลานิ่น
ไก่ตัว
นี่
เออ
อืม
อันนี้กระมังผักค่ะ
ผักของเฮา
วันนี้เน้นผัก
ส่งตรงมาจากเชียงใหม่ น้ำจิ้มครับเฮ็ดเองข้าวปุ้น อืม เอากินบัดนี้
นี่สิโซยขอบคุณแล้วนะพานะ มื่อนี้นางเอกยุ่งนางเอกยุ่งวุ่นวาย
นางเอกมี มีคนจองตัวแล้ว
ส่งตัวแทนมาค่ะ
อืม ใส่ข้าวปุ้นลงไป ใส่หยังบัดนี้
ใส่น้ำจิ้ม ใส่ปลา
ขออนุญาตใส่มือ
พี่แสบแห้งเนาะลืมสอน
เอาน้ำจิ้มห้างวาดลงไป อืม
อืมขมับไง
เห็นบ่มือสั่นหิวข้าวมื้อคืนนี้แห้ง
จะขวด หน้ามันแม้กินจะขวด
กว่าจะถาม
เห็นเนื้อมันนั่นตักอันอะไรล่ะ
ยี่สิบสี่
เอาเหรอ
ตักยังแนวลวกมาจ้ะ
ก็เออ
โอ้ บ่ธรรมดาตัวนี้
อะไรจ้ะ
ก็เอาเอาเอา
พี่มาเฮข้างหลังพี่
เอาเอาสิออกคำจากเวียบเลยเออเป็นตาแสบหลายเด้อกับข้าวกับน้ำปลาก็แสบของกินก็แสบร้านนี้ใจก็ดีเด้อ
เออ
เออไปละวันนี้
ครับ
เต็มบ่
เออ
แล้วก็มีโอ้จมูกปากแล้วแน่แล้วมันสิบ่เต็มคือสุวรรณใช่ไหม
อืมจ้าจ้าตามนั่นล่ะ สีสันเป็นสีสัน
โอ้ยเอาซ่อนเด้อย่าไปเฮ็ดแนวเด้ผู้ใดแต่สดาเนาะ
ผู้ใดล่ะ
จ้าเคยเฮ็ดแนวยังวะ
ทำไมเหรอ
เอาจนล้นระวังมันบ่เคียมว่าเฮียสขาเดี๋ยวของเด้อบ่บ่เคียม
มันหลาย
นอ
มันมินเกินติ
เออย่านแต่ว่าบ่เคียมใส่ขาเจ้าของนั่นแหละ
ใส่หลายๆผัก
อืม
อืม
ม่วนใจ
ผักเฮาหลายมื้อนี้ส่งตรงมาจากเชียงใหม่พู้นผักจากโครงการหลวงเขาเจ้าส่งมาให้
อืม ใจดี ใจดี
อืม นี่
ใจดีครับ
คำใหญ่ๆแน่
ยาอยู่เดี๋ยวกลางออกก่อนมันสิติดคอ <laughs> ยากอีกแล้วพาส่งไปโรงพยาบาลอีก
เพื่อน
จ้า
จักหน่อยแหน่
ๆผมอนุญาตใส่มือเด้อครับ เด้อ เพราะว่าอยู่บ้านกินจั่งซี้ ใส่ช้อนบ่เป็น
น้ำจิ้มแซ่บแซ่บอือหือลงเรือเลย
พี่น้อง
นี่น้องบอกมา
อืมเป็นน้ำมาฝาก
ใส่น้ำจิ้มลงไป อืม
อืมอ๋อจ้า
อืม
อืม
ตัวชิมน้ำจิ้มมึง
สอง
เห็นบ่ครับ เข้มบ่
ฝากว่าว่าแล้วไม่ว่าอยู่
ป๊าดสิใส่ปากได้บ่บัดนี้บ่เห็นหน้าคุณเพื่อน อืม
อะ
เข้ามาอีก เออนี่
ทำยังไงอ้าวอื้อหือหล่นปากหล่น
เส้นเปล่าป่ะ
เห็นบอกบ่ได้นี่หนาขึ้น
โอเคยังมันใกล้ไปไหม
เทศแล้วค่ะ อืมนั่นละเติมบางหันใส่มันใส่เกลือลงไปหลาย
อืม
ได้ยัง
อะไรอะอืมยังไม่เสร็จงานเลย
ขาดยังอีกคำใหญ่บ่สู้เพิ่นหรอกค่ะ เพิ่นคำใหญ่เพิ่นเกี่ยวได้ดอกของคำใหญ่ย่านตาสวด <laughs> อันนี้ใหญ่สุดแล้วนี่คำนี้ใหญ่สุดละอืม
ใส่ผงชูรสกับเติมน้ำตาล
อืมแม่นอยู่บ่มันขายบักนาวไปนะ
อิหยังบักนาวบ่น่ะ
ผักเน่า
อืม
ก็น้ำตาล ชีวิตที่ขาดหวานไม่ได้
เติมหวานตลอดใช่ไหม
ขาดหวานแล้วเป็นอะไร เพลีย
บ้วนลงไปผัก อืม
อื
เนาะ
อ้ามึงงามพี่น้องเบิ่งเนี่ย
งามค่ะงามเนี่ย
อืมแซ่บเลยผักอันนี้เด้ส่งตรงมาจากเชียงใหม่สองใบเลยครับ อืม
อืมเป็นเรือเลยสินะจะเป็นเรือเป็นเรือ
ขอบคุณเฮาใส่น้อยๆ
เขาเน้นหยังเขาเน้นผักมันเนาะ
คำล่าสุดมันใหญ่ไปย่านกามมันค้าง <laughs> กามค้างยากยากหมออีกแล้วโอ้
นี่ผักอื่นหนูมีมากินแต่ผักอย่างเดียวเนี่ยแมันบ่สะระนอกสะระแหน่กับบ่อึดได้น่ะ
ผมมักสะระแหน่
บ่อึดเด้อ สะระแหน่
สะระแหน่
เอาบ่ในตู้เย็นเฮาบ่ได้อึดเด้อน่ะ
สตอก็บ่มัก
อืม
พ่อมากเลย
อืม เอาเหรอ
มักสตอแม่นบ่
แมน
ว่าแต่สตอ <laughs> บ่แม่นเด้อจ้าเว้าหยอกกันซื่อเด้อ
มักกินก็บ่มักสตอค่ะ หมายถึงสตรอเบอรี่
อืม อืม
อืม
อืม
อืมเสียงกรอบไหมดังแคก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 อยู่ปลาลำอืม
คืออะไรอ่ะ
อะไรที่ลุงไม่ชอบน่ะจะเอามาให้กิน
นี่คุณแม่ใช้ของหนูอีกแล้วเหรอคะ
ไม่ออกเลยค่ะ
มาแล้ว
แล้วทำไมหนูใช้มันออกล่ะคะเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหมมันมีออก เห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม
ก็เพื่อนเอาสาระแหน่มาให้กิน
ปลาทอดตัวนึงจ้า
อืม
ไม่ต้องโชว์เขาก็มั่งก็ได้หรอก
ยี่สิบนาทีมาเอาเลยค่ะพี่พร
อยากให้คุณผู้ชมหิวมันหิวด้วย
อืม
อืม เนี่ย
เขาไม่หิวกันหรอก เป็นหนูนะหนูหนูเห็นนะหนูไม่หิวหรอกต้องจะขอเผ็ดเผ็ด
แบบ ทำไมอ่ะ ไม่เผ็ดนี่ไงปลาจืด
เอาเอากระเป๋าไปไว้สิคะ
อืม
ต้องปลาอันกับ
แต่บอก
แบบสุดยอดเลย โดนๆในห่อจังสิจ้ะ
วันนั้นคุณผู้ชมถามอยู่ป๊าดใครอ่ะปากแดงๆเพราะว่าหลาน
เออ ลูกใครหลานใคร
มาแล้ว
ปากสีส้มไม่ใช่แดงนั่นน่ะ
อืมมาแล้ว มาแล้ว
ส้มหรือแดง
สีส้ม
ดูผิดแล้วก็เอาพัดลมเคาะไม่เห็นแม่เลย
แบบ
แม่ไม่แม่นี้แม่ทำงานเยอะแม่เลยไม่ได้ออกแม่ยังไม่ได้อาบน้ำเลย
แม่เหนื่อย
ไม่อาบ
ก็กระแลก็เหม็นแต่ขี้เต่า
อืมแบบนี้ขนมจีนร้อยแล้วค่ะ
อ๋อ
One, two, three,
เออไม่ได้กินกันเลย
four,
เขายังหน่อยเนาะ
นั่นแหละ
คนนี้ โอ้ยดูสิคะ คุณหลานเอาช็อกโกแลตมาให้กินประวัติศาสตร์
เสียงกินก้างเลย
ลุงสิงกินก้าง
อ่าไปหาหมอแท้
ลุงสิงยังไม่ไปหาหมอเลยเนี่ย กินก้างเนี่ย
ไปหาหมอบ่ทันเดี๋ยวตายเด้
มันเป็นช่วงที่มันจะไหลเนี่ย
นี่ลุงแสงพระ
ว้ายร้อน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 
อืม
จริง เห็นภาพไม่ได้ร้อน อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้ร้อน
อ่ะ
ว้ายเอาไปใกล้ๆเร็ว
ไม่ออกไป
เอามาเข้าข้างหลังดิเข้าข้างหลังดิ
ๆ มาเข้าข้างหลังลุงสิงห์ดูสิ มันจะร้อนไหม
ว้ายตายแล้วทำไงทำไงอู้ทำไงลูกสิงลูกสิงลูกสิงมาเร็วเอ้ยเอ้ย
เอาไปเข้ามาใกล้ๆอีกสิมันมันไกลไป
นี่ตรงนี้ตรงนี้เร็วเร็ว
มันไม่เห็นอีก
เอามาแตะดูสิ เอามาแตะลุงสิงห์ดูสิ
แตะลุงสัง
แต่มันจะไม่ถึงก็จริงๆเออที่เกียจออกไป
โอ้ขี้เกียจออกกล้อง
อืม
ทางนี้ไปห้อง
ไม่ชอบหัวแล้วเหรอ
เอาหัวสิเขาบอก
ก็หัวคุณกินกินหมดแล้วจะชอบยังไงล่ะ
ไว้
ข้ามน้อยๆจ้ะข้ามยังไงบ่ได้กันไก่สิขาด
อ๋อฟันแหม
วันเหลืองอ่อยก็หนูอีกยังเจอ
ถูกไหมหาฟัน
บอกว่ายังไง
ว่า ให้มาออกข้าวเฉยๆ แต่ไม่ได้รักจริง
อ้าวเกี่ยว
แม่ อันนี้แม่ซื้อจากไหน แม่แม่อันนี้แม่ซื้อจากไหน
อ๋อแบมเบอร์
แต่มาให้เขาแล้ว
โอเคครับ
เอาให้ยัง
คุณผู้ชมอิ่มแล้ว
เดี๋ยวตะกร้า
นี่
คำใหญ่ๆมันเลยอิ่มไว้
โอ้ยหมดแหละสิว่าเอี่ยมยังก่อนลูกสิ
โอเคครับขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เด้อผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยครับ
หลานเห็นไหม
เจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อนสวัสดีครับ